นักเดินทางทุกคนมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การเดินทางเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ครั้งนี้ผมได้พาจักรยานไปเยือนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นการ ด้วยความที่ไม่รู้เส้นทางมาก่อน ผมเลยลองค้นหาใน Google แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากมายจากการปั่นจักรยานและเส้นทางที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แต่ก็ด้วยเวลาแค่เพียงไม่กี่วัน และภารกิจอื่นที่ต้องทำอีกมากมาย ผมจึงพยายามใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุด ผมใช้เวลาค้นหาเส้นทางปั่นประมาณ 3 วัน โดยได้มาประมาณ 3 เส้นทาง ผมใช้เส้นทางแรกที่ผมเจอ ก็คือเส้นทางสายไปอำเภอแม่ละมาด เส้นทางน้ำตกแม่กาสา ระยะทางไปกลับระหว่างตัวเมืองแม่สอดก็ประมาณเกือบ 40 กิโล ขาไปประมาณเกือบ 20 โล ขากลับประมาณ 20 โล พอไปถึงจุดหมายปลายทางก็ไปเจอ
ข้างบนเดินขึ้นตรงนี้
น้ำตกภูเขาหินปูน
ได้ไปถ่ายได้เลยไปเลยครับ
ต่อไปแล้ว จะเป็นถ้ำเหรอครับ
มันขึ้นไปน้ำนี่มันออกมาจากถ้ำจะมี
กาสานี่
น้ำตกแม่กระสา
แม่กาสามาจากอะไรครับ
มันขึ้นอยู่ที่ตังบนไง
อ๋อชื่อของตำบลกาสาครับ
ชื่อตังบนก็เลยแบบ
ครับ
บอกว่าน้ำตกที่ไหนสถานที่ที่ไหน
ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่น้ำตกแม่กาสานะครับ น้ำใสมาก ตอนนี้จะเดินขึ้นไปสำรวจข้างบนข้างในจะเป็นทางเดินขึ้นนะครับ ปั่นจักรยานจากตัวเมืองแม่สอด มาถึงจุดนี้ก็ประมาณ 10 กว่าโลนะครับ ก็เกือบ 20 โลครับ ไปกลับประมาณ 40 โล นี่ หินนี่คือหินปูนนะฮะหินงอกหินย้อยที่เขาตกลงมากัน
สำหรับเส้นทางปั่นแยกจากทางหลวงมา เป็นทางเล็กๆ เข้าน้ำตกแม่กาสา ก็ระยะทางก็พอสมควร ก็พอได้ใช้เกียร์มั่งได้ขึ้นขึ้นลงลง ปั่นสนุกสบาย ใกล้ๆกันกับน้ำตกแม่กาสา ออกไปประมาณ 2-3 กิโล ก็จะมีบ่อน้ำพุร้อนแม่กาสา แต่ทางเข้าจากน้ำตกไปถึงบ่อน้ำพุร้อนทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องกลับไปออกทางสายหลัก ค่อยดีเท่าไหร่
ဒီလမ်းတိုင်းသွားမယ်လေနေပူရလားဘာမှစမောပြောရတယ်ဒီဝမ်းဆက်တော့
ในวันที่2ในการค้นหาเส้นทางปั่น ผมได้ใช้อีกเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางพบพระ อำเภออุ้มผาง เส้นทาง จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไป ก็คือน้ำตกธารารัตน์ หรือน้ำตกผาสูงชัน ระยะทางไปกลับ ก็ราวๆร่วม60 กิโล ขาไปผมเริ่มต้นขึ้นทางเก่า ความสูงชันได้ใจเหมือนกันครับ ใช้เกียร์จนหมด เริ่มต้นขึ้นทาง ข้างบนยอด ของน้ำตกผาสูงชัน ก็จะมีเจดีย์ที่ชาวบ้านเรียกว่าเจดีย์โค ผมพยายามพาจักรยานมุดเข้าป่า แต่ต้องสุดทาง เพราะเขาเป็นทางเดินขึ้น ก็ต้องยอมต้องถอยกลับออกมา แต่ป่าแถวนี้ยังอุดมสมบูรณ์มากครับถ้าเป็นเส้นทางดาวฮิลน่าจะสนุก เส้นทางปั่นที่มาถึงน้ำตกนี้ ก็ต้องยกให้เส้นทางสายเก่า ทางขึ้น ได้ใจมากครับ แต่ขากลับ ตัวเมืองผมใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง ก็ลงสนุกพอใช้ได้เหมือนกัน ได้ดิ่งยาวๆครับ ทางเลี่ยงเมือง แล้วก็มาถึงเส้นทางปั่นเส้นที่3ที่ผมพอหาได้ เส้นทางไปหมู่บ้านวังตะเคียน พระธาตุดอยดินจี หรือพระธาตุหินกิ่วนะครับ พระธาตุจะคล้ายๆกับ พระธาตุอินแขวนของทางพม่า แต่นี่ผมว่าในประเทศไทยพระอินทร์ไม่ได้แขวนเลยไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ก็มีหินอีกก้อนหนึ่ง ตั้งอยู่บนหิน หน้าผา ดูแปลกตาดีครับ เรามายืนจุดนี้เสียวเหมือนกันนะครับ สูงชันมากเลย นี่ก็ พระธาตุหินกิ่วนะครับ เป็นก้อนหินที่ตั้งอยู่ บนหินอีกลูกหนึ่ง
มีพระธาตุอยู่ข้างบน
ทางเดินขึ้นไป ก็สนุกพอใช้ได้ครับ
คาบเกี่ยวกันนิด
ผมฝากจักรยานไว้กับพี่ทหารข้างล่าง ขาปั่นกลับมาก็ได้แวะหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งน่าจะเป็นชุมชนชาวพม่าครับ น่ารักเหมือนกัน ไป มาก็ได้แวะหมู่บ้านเล็กๆที่แปลกหูแปลกตาดี
ก็ได้เห็นอะไร
เหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ท่ามกลางศูนย์อพยพอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เหมือนก็ถ้าได้มีโอกาส พาจักรยานไปอีกผมก็จะพยายามหาเส้นทางมาเพิ่มอีก คร่าวๆถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวแม่สอด ก็อย่าลืมพาจักรยานไปด้วย3เส้นทางนี้ก็พอสนุกพอใช้ได้ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวโบราณแม่สอดนะครับอร่อยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ